โอเคครับทุกคนครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับ ในวันนี้ก็ จะพูดยังไงดีล่ะ ผมก็เป็นเจ้าของเซิร์ฟนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยคือ น่าจะต้องได้มาทำหน้าที่เป็นแอดมินในเกมนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยผมก็จะไปบริการอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็จะไปตอบเพจหรือว่าใน Discord อะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งบอกเลยว่านานๆทีนะครับ ผมก็จะได้เข้ามาแบบว่า ดูแลภายในเซิร์ฟนะครับ เพราะว่าปกติจะมีแอดมินอยู่นะ ซึ่งวันนี้ ก็เป็นวันอะไรไม่รู้แอดมินก็ไม่ว่างกันนะ ตอนนี้เนี่ย จะให้ดูนะครับเนี่ยเช็คแอดมินก็คือมีอยู่แค่ผมคนเดียวนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมาปฏิบัติการกันเป็นแอดมินกันให้ดู 1 วันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมยังไงใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยว่าอย่างแรกเนี่ยเป็นแอดมินต้องทำอะไรบ้าง นะครับ ก็คอยเช็คนะคอยเช็คซ้ายบนนะครับบั๊กออกรถโรงพยาบาลไม่ได้แล้วก็ไปวาร์ปไปดูเลยนะครับ ID 83ไปงานแรกของเรานะครับมีคนบั๊ก ปึ๊บ วาร์ปเรียบร้อยมีอะไรครับ บั๊กยังไงครับออกไม่ได้เหรอ ดูดิ เออว่ะทำไมมันออกโรงพยาบาลไม่ได้วะ ไม่ต้องงงนะผมกด H แล้วมันใส่แบบิดเพราะว่าผมตั้งคีย์ลัดไว้อยู่นะแต่ว่าปกติมันก็ต้องออกได้นะงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดึงโอเคนะครับเราก็ใช้ วิธีการเป็นแอดมินนะ เลือกสถานที่โรงพยาบาล แล้วเราก็ดึง ID 83 มา โอเคเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับผม
พี่ฟิล์มพี่
เฮ้ยมีคนเรียก ครับว่าไงครับ
ผมทักไป trade ของอ่ะผมตอนแรกผม trade ปากหลามเบอร์6ไปแล้วผมโอนย้ำไปอีกรอบอ่ะ trade ดับใหม่พี่อ่านหน่อยดิ
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมไปเทรดให้
มีคนตอบผมแล้วว่า on เกมทั้งคู่ใช่ไหมครับเนี่ย
โอเคงั้นรอแอดมินเพจเลยเนาะโอเคประมาณนี้นะผมเคสแรกเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ID 42 ต่อยในคุกตายเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ID 42 ใช่ไหม
เอ้ยอย่าลืมมาประกันด้วยนะอย่าลืมมาประกันด้วยนะ
เดี๋ยวดูครับแต่ส่องดูก่อน <laughs> ต่อยจริงผมคิดว่าเดี๋ยวจะวับไปเตือนก่อนแล้วกันนะ เอาล่วง แล้วครับ42หยุด ฆ่าคนเขาทำไมเนี่ย ติดคุกก็รอเวลาหมดสิ <laughs> คนบอกรุ่นใหญ่มา
จริงพี่มันต่อยใช่ไหมมันต่อยแล้วเวลาหนูก็เพิ่มมาพี่
อย่าตีมั่วอย่าตีมั่วไม่เอา
มันต่อยแล้วพอมันต่อยจะไม่พี่พอมันต่อยมันแล้วเพิ่มพอแล้วเพิ่มก็ออกคุกการอ่ะพี่คิดเอาอ่ะ
อ๋อร้องแล้วโอ้โหใจเย็นใจเย็นหนุ่มเนี่ยเขาสำนึกแล้วใช่ไหมเขาเงียบไปแล้วเขาไม่ตีแล้ว
โอเคครับพี่
ผมฝึกไถไอ้เหี้ย ไปฝึกไถไปตีคนในคุกเจ้าช่วยกล้วยทอด มันตีอีกแล้วแอด รอบนี้ผมแบนแล้วนะถ้าตีเพราะผมไปเตือนมาแล้วนะ ผมว่าต้องใช่แล้วแหละ ตีในคุก แอดเตือนไม่ฟัง โอเคไปแล้วครับผมบินไปแล้ว1คนนะครับมีคนถามแอดประมูลวันไหนครับเราก็ตอบแล้วก็ add ไปด้วย add ID ละ47นะครับก็บอกว่า วันอาทิตย์หน้านะ ประมูลเนี่ยก็จะมี วันอาทิตย์นะครับทุกคนทุกวันอาทิตย์นะครับจะมีการประมูลแล้วแต่นะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับเพราะว่าแอดมินก็บางทีไม่ว่างหรือว่าไม่สะดวกหรือว่าจะแบบปรับเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ก็จะมีใน Discord นะแนะนำให้เข้าไว้เลยนะ Discord เนี่ยเป็นช่องทางติดต่อเลยโอเคทุกคนเหมือนข้างหน้าผมจะเจอกับงาน มะพร้าวใช่ไหม ต้นมะพร้าวดูแปลกๆนะเนี่ยโอ้มีคนมาทำเยอะอยู่นะเยอะอยู่เยอะอยู่แมกมาคาเมลสวัสดีครับ ได้เงินดีไหมครับเนี่ยงานเนี้ย ดีครับดีครับด้วย นะท่านผู้ชมเผื่อใครที่ไม่มีงานทำก็ลองมาทำดูได้นะมีคนมา AFK ทำกันเยอะอยู่นะ เฮ้ยชื่อฟิล์ม KFC สวัสดีครับฟิล์มโอ้คนชื่อฟิล์มเนี่ยเขาบอกว่าหล่อทุกคนนี่จริงป่ะ จริงเป็นไง ID 54บอกว่าดึงหน่อยขอดูก่อนนะเขาทำอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราไปดึงมั่วไม่ได้นะ โอ้อยู่ในคุกอยู่ในคุกให้ดึงทำไมเนี่ย บางคนเขาจะเหลี่ยมนะฮะเหลี่ยมให้เราดึงออกคุกอะไรเงี้ยนะ ส่วนใหญ่เหมือนคนเขาจะตกปลากันนะ ซึ่งการตกปลาเนี่ยเขาจะอยู่บริเวณชายหาดนะครับนี่ไงวับมาถึงเจอเลยนะครับ ตกปลากันเยอะมากนะฮะ พี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ครับ
ได้เงินดีป่ะครับเนี่ย
ได้ดีครับผม
รอบหนึ่งนี้เราทำได้กี่หมื่น
รอบหนึ่งเหรอครับถ้าเต็มเต็มรถแล้วนะ
เต็มรถเลย
สักหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ย
โอ้โหเงินดีเลยเนาะนะลองมาทำกันดูนะลองซื้อเบ็ดมาทำกันดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาลองฟาร์มนะตอนนี้ผู้เล่นก็ประมาณ100กว่าคนนะเป็นเวลา ช่วงเที่ยงบ่ายๆนะครับอากาศร้อนๆก็เล่นเกมกันอะไรอย่างงี้วันนี้น่าจะปิดจอไว้มั้งนะน่าจะฟาร์มแบบว่าเปิดจอตั้งเอาไว้แล้วส่วนใหญ่เขาจะใช้ auto farm ในการ ฟาร์มของกันนะครับก็แน่นอนนะครับทางเซิร์ฟเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาจะแจก auto farm ฟรีนะครับโดยการทับรับบัตรนะเผื่อใครไม่รู้นะครับรับบัตรอย่างนี้นะแล้ววิธีการเปิดเนี่ยกด Y แล้วก็ไปที่เมนูจัดการทั่วไปแล้วก็อันแรกสุดเลยเปิด auto farm นะครับ ถ้าใครจะปิดก็คือกดเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งฮะ อะไรประมาณนี้เนาะ แจกรถ1คันที่ร้านขายรถ เฮ้ยแจกรถเลยเหรอ ผมต้องไปเอาละ พี่ครับผมอยากได้รถครับ ผมว่าไม่ใช่ละ เราสองคนแปลกๆนะไอ้สองคนเนี้ยมันต้องล่อคนมาฆ่าแน่ผมว่าเราสองคนแปลกๆนะบอกแจกรถนี่ไม่ใช่มาดักฆ่าเปล่า ระมัดระวังตัวด้วยละกัน <laughs> เพราะถ้ามีคนแคปแจ้งนะไม่ได้เป็นการ story ปล้นหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็จะโดนเจลนะครับ เฮ้ย เฮ้ย หนุ่มไหวป่ะเมื่อกี้เห็นอยู่นะเมื่อกี้ทำอะไรอะ ลื่นนะถนนลื่นนะ <laughs> รถบักใช่เหรอ พี่เห็นเองไถไปกับพื้นเลยนะ ไหนไหนคันไหนพาไปดูหน่อยรถบัก คันนี้อ่ะ รอพี่ลองขับรถบัก ขึ้นมาขึ้นมา เราใส่เครื่องแล้วป่ะเนี่ย อ๋อ เครื่องเวลไหนอะ เออ เชรถโคตรไถ อีแรงจัด อุ้ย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  เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ โอ้โห มันก็เกินไปนะ รถแรงเกิน อะไรเนี่ย เซิร์ฟนี้ขับเลนขวานะครับทุกคน ว่าเราจะพาน้องเหิน เหินไม่ได้ PG เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันดีกว่าเอ็งไหว้พระยังอะน้องไปไหว้พระกันดีกว่าไป โอ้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 รถแม่งเบรกไม่อยู่จริงเราไปไหว้พระกันนะครับทุกคนพาทุกคนไปไหว้พระมันจะมีระบบไหว้พระนะครับจะสะสมแต้มบุญนะสะสมแต้มบุญเอาไว้แล้วก็แลกของได้นะครับ เชรถโคตรไถอะดูดิ โอ้โหชน ไม่ไหวรถเองแม่ง เกินไปว่ะ ก็ระบบใหม่มามันจะมี safe zone ขวามือนะครับสีแดงๆนะ
ไอ้แจ็คนั่นแหละมันเป็นคนจะให้แต่ไอ้แจ็คมันบอกว่าพี่เจไดได้ยศยังแต่กูก็เลยให้ไปแล้วเจไดก็บอกได้แล้วครับไอ้แจ็คก็บอกโอเคพี่
มาครับผมมีแต้มบุญเยอะเกิน โอเคไหว้พระก่อนนะครับ หลักๆวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะเอ้ยตองหนึ่งเลย เลขดีจริงๆโอเคเราได้แต้มบุญแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็แต้มบุญสามารถนำไปแลกอะไรได้นั่นแหละก็เนี่ยครับดูแต้มบุญเราตอนนี้ผมไหว้ไปประมาณ 9,800 กว่ารอบนะทุกคน เราก็สามารถไปแลกของจากกิจกรรมได้นะครับของก็จะเป็นประมาณนี้นะก็มีเช็คสุ่มเงินมีโทริสโมมีดาบ มี skin mod นะ skin mod นี่ก็คือรอนะครับผมรอรับตอนที่ เขาเรียกว่าอะไร mod มานะครับ mod ตอนนี้เขาก็กำลังทำอยู่ครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเดี๋ยวจะมีเคสไหนมาให้เราทำงานกันอีกบ้างโอ้โหตัดหน้ากูเลย แม่ เฮ้ยหนุ่มตัดหน้าทำไมวะ
เออครับ
โอ้ช่างซ่อมรถมาซ่อมรถเลยมา เกินไปน้อง โอเค thank you ซ่อมไวจัดเลยคนนี้ประสบการณ์เยอะ
แล้วครับ
ยอดจริง โอ้ ID 6 นะครับ เราไปดูกันนะ เผื่อมีอภินิหารโอ้ลานกว้างๆอย่างนี้ เดี๋ยวลองมาดู นะครับ ขึ้นมาว่าใช้โปรบินนะ เอ๊ะ อันนั้นแน่ ตัวไถอย่างนี้เลย ขอรอดูหน่อย <laughs> โอ้โห ที่น่าเกลียดจัดดู โอ้ย ตายละ นี่เลยครับก็หน้าที่ของแอดมินนะครับผม เราก็ทำการ แบน นะครับผม โรบิน บาย เรียบร้อยครับผม ไปแล้วอีกหนึ่ง เอาละนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะทุกคน ผมว่าน่าจะพอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับการเป็นแอดมิน 1 วันของ Fzx Gamer นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยปกตินะโดยปกติผมไม่ได้ทำในส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้จะมีแอดมินคนอื่นที่เล่นในเกมแล้วเขาก็จะดูแลภายในเกมนะครับในส่วนใหญ่ผมก็ไปอยู่ในหน้าเพจแล้วก็ Discord อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าไม่ก็แบบพวกคิดระบบหรือว่าทำพวกโปรโมชั่นอะไรต่างๆนะทำรูปทำอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนนั้นนะครับ แต่วันนี้เนี่ยก็คือนะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับแอดมินไม่ว่างนะครับ เราก็เลยมาทำเองซะเลย นะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ Redicon City ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไม่นานมานี้นะครับนะอีกประมาณ ไม่น่าเกินเดือนหรอกนะครับ ก็จะมี mod เข้ามาแล้วผมว่าอีกสักไม่นานนี่แหละนะจะ build APK แล้วก็จะมาลงให้ท่านผู้ชมเล่นกันนะครับ ก็จะแบบเห็น พวก Object ต่างๆ เปลี่ยนไปนะครับนะแล้วก็มีพวกของอะไรอย่างนี้ที่สวยๆ ให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม ยังไงก็ฝากเซิร์ฟเวอร์ Redicon City ของผมด้วยนะครับ